สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะครูกุ๊กนะคะ วันนี้กุ๊กจะมีท่านะคะโยคะมาแนะนำนะคะ เป็นการบำบัด อาการภูมิแพ้นะคะ หอบหืดค่ะ การออกกำลังกายทุกประเภทนะคะ ดีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเนาะ การปั่นจักรยาน แต่การฝึกโยคะก็จะได้ในเรื่องของการหายใจนะคะ การที่เราฝึกหายใจนะคะ แบบโยคะก็จะช่วยในเรื่องของ ภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในการออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควรจะออกกำลังกายแบบสลับหนักเบา เช่นวันนี้เป็นวิ่งหรือจักรยานนะคะ อีกวันหนึ่งอาจจะเป็นโยคะนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันได้พักด้วย คืออย่าออกกำลังกายเหมือนเดิมซ้ำๆๆ อาจจะทำให้กล้ามเนื้อบางทีเราบาดเจ็บได้ค่ะ อาจจะออกกำลังกายหนึ่งวันเนี่ยสามสิบนาทีนะคะ อาจจะเป็นวิ่งวันหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะมีเหนื่อย อันนี้ค่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของปอดแล้วก็หัวใจให้เราแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาดูท่ากันเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เป็นท่าแคทคาวค่ะ ให้เราวางมือลงที่พื้นแบบนี้ ขยับเข่ากว้างนะคะ ประมาณอยู่ตรงช่วงใต้สะโพกของเรา แบมือเล็กน้อยค่ะ กระจายน้ำหนักมือของเราดีๆ หลังยืดตรง หายใจเข้าค่ะ ให้เรายุบหลังลง แล้วก็มองตรงไปทางข้างหน้า หายใจออกให้เราโก่งหลังขึ้น บางคนอาจจะแบบไม่ชอบท่านี้เพราะว่ามันช้านะคะ แต่การที่เราได้หายใจช้าๆเนี่ยจะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ได้ดีเลย หายใจเข้ากดหลังลงมองตรงข้างหน้า หายใจออกให้เราโก่งหลังขึ้น ก้มศีรษะลง หายใจเข้ากดหลังลงมองตรงข้างหน้าค่ะ ถ้าใครไหวลองยกขาข้างขวาขึ้นไปงอเข่ามองตรง หายใจออกดึงเข่าเข้ามาค่ะ ก้มศีรษะลง หายใจเข้ายกเท้าขึ้นมองตรงข้างหน้า หายใจออกดึงเข่าเข้ามา ก้มศีรษะ หายใจเข้ายกเท้าขึ้นมองตรงข้างหน้า หายใจออกดึงเข่าเข้ามาและก้มศีรษะลง และคลายค่ะ วางเข่าลงที่พื้น นะคะ เปลี่ยนข้างสลับหายใจเข้ายกขาข้างซ้ายขึ้นมองตรง หายใจออกดึงเข่าเข้ามาก้มศีรษะ หายใจเข้ายกเท้าขึ้น หายใจออกดึงเข่า หายใจเข้ายกเท้า หายใจออก และคลายวางเข่าลงนะคะ ชายโพสนะคะ ก้มศีรษะลง หมุนข้อมือไปมาเล็กน้อยค่ะ ในขณะที่เราฝึกนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราทำหนึ่งข้างแล้วทำอีกข้างหนึ่งเนี่ย มันวางฝ่ามือนานเกินไป ให้เราแบ่งนะคะ ทำข้างหนึ่งแล้วก็มาชายโพสก่อนนะคะ คลายข้อมือเราแล้วก็ค่อยมาทำอีกข้างหนึ่งก็ได้ อาจจะไม่ต้องต่อเนื่องแบบของกุ๊กนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแข็งแรงไม่เท่ากัน ค่ะ ค่อยๆยกตัวขึ้นมา ค่ะ แล้วท่าต่อไปนะคะ เป็นท่า plank แล้วก็ downward facing dog นะคะ เราจะทำคู่กันต่อเนื่องนะคะ ค่ะ เริ่มจากตั้งเข่าท่าแมว วางมือลงที่พื้นเลยค่ะ แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ให้ยกเข่าขึ้นมาแล้วกดส้นเท้าเป็น downward facing dog ค่ะ ค่อยๆกดหัวไหล่ทั้งสองข้างลง แล้วกดส้นเท้าลงใกล้พื้นมากที่สุดขาไม่งอนะคะ เราจะรู้สึกตึงๆที่กล้ามเนื้อแบบแฮมสตริงด้านหลังแล้วก็เอ็นร้อยหวาย ค่ะ จากนั้นหายใจเข้าให้ยืดตัวมาด้านหน้า พอเรา drop ทิ้งก้นลงเนี่ยค่ะ หัวไหล่จะอยู่ตรงข้อมือของเราพอดีค่ะ ให้แกนกลางของเราตรง แขม่วหน้าท้อง หายใจลึกและก็ออกยาวๆ ใครไม่ไหววางหัวเข่าได้นะคะ หายเหนื่อยแล้วยกขึ้นมาใหม่ ค่ะ จากนั้นหายใจออก ดึงกลับไปเป็น downward หายใจเข้ามา plank เราจะทำสักสี่รอบนะคะ ใครไม่ไหวนะ เบรกก่อนได้ หายใจออกค่ะไปเป็น downward หายใจเข้า plank เกร็ง หายใจออกค่ะ downward กด หนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้า plank เกร็งหน้าท้อง หายใจออกค่ะ downward กดส้นเท้าและก้มศีรษะลงค้างไว้เลยค่ะ ค่ะ แล้วลดหัวเข่าว่าง ชายโพสนะคะ หมุนข้อมือนิดนึง คลายช่วงข้อมือก่อน ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าโบโพสนะคะ เดี๋ยวเราจะนอนคว่ำลงไปที่แมทเลย ค่ะ จากนั้นขยับขาทั้งสองข้างให้กว้างนะคะ ประมาณออยู่รอบนอกสะโพกของเรา งอเข่าทั้งสองข้าง ค่ะ จากนั้นเอามือจับตรงบริเวณช่วงข้อเท้าหรือด้านบนตรงนี้ หลายคนนะคะที่ตัวตึงไม่สามารถจับพร้อมกันได้ทั้งสองข้างอ่ะเราเลือกจับทีละข้างนะคะ ก็คืออ่ะจับข้างซ้ายก่อนแล้วเหยียดแขนขวาไปข้างหน้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะหายใจเข้า หายใจออกให้เรายกขาทั้งสองข้างขึ้นแล้วก็ยกอกขึ้นมาให้พ้นจากพื้นกดหน้าของเราลงเล็กน้อยค่ะแขนทั้งสองข้างตึงเหมือนกัน นะค้างไว้สี่ลมหายใจ คนที่จับสองข้างได้นะคะก็คือลักษณะนี้ค่ะก้มหน้านิดนึงสาม สอง หนึ่งและคลาย สลับข้างเลยนะคะสำหรับคนที่ทำ option เหยียดแขนซ้ายไปข้างหน้ามือขวาจับข้อเท้า หายใจเข้า หายใจออกยกต้นขาขึ้นและยกมือให้พ้นจากพื้นกดหน้าของเราลงเล็กน้อย ค่ะใครจับสองข้างได้อ่ะทำรอบที่สอง ดันยกต้นขาขึ้นมา สี่ สาม สอง หนึ่งและคลายค่ะ ปล่อยเท้านะคะเอามือวางข้างๆค่ะผลักตัวขึ้นมาเลย ขยับมือให้อยู่ใต้ไหล่นะคะเข่าอยู่ใต้สะโพกแล้วโค้งหลังขึ้นมาก้มศีรษะคลายกล้ามเนื้อหลังนิดนึงที่เมื่อกี้เราใช้ ค่ะแล้วขยับเข่าชิดกันชายโพส